ให้กำลังใจอีกนิดนึงผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า แน่ ค่ะ จะเกิดในตระกูลใดก็สิ้นกรรมได้ เห็นไหมพระพุทธเจ้ารักทุกคน พวกเราเป็นบุตรโอรสของท่าน แม่อาร์ตเป็นอุบาสิกาของพระตถาคตพี่วิทย์เนี่ยผู้ชายเป็นอุบาสกของพระตถาคต เราเป็นลูกของพระองค์เราเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรม ให้ภูมิใจว่าหนูคือลูกพระตถาคตแล้วจะมีกำลังในการที่จะ ละทิ้งความชั่วในตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะอย่างน้อยพอเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าปุ๊บเนี่ยเราจะกล้าทำบาปน้อยลง เนี่ย คิดแบบนี้ก็ได้เพื่อเดินมรรคไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายมันก็จะเป็นของมันเองอัตโนมัติไม่โดยไม่ผ่านกระบวนการคิดเนาะ แล้วก็เนื้อธรรมอีกอย่างหนึ่งที่แม่อาร์ตจะฝากไว้อาจจะเป็นใกล้ๆสุดท้ายว่า เวลาอยู่ในโลกการใช้พระธรรมนำทางเนี่ยอย่าได้เที่ยวตัดสินผู้ใด ในระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นคนในโลกก็ตามหรือคนเดินมรรคร่วมกันก็ตามเพราะว่า ปกติมนุษย์ทุกคนน่ะมันจะไม่ค่อยชอบพูดความ ไม่ดีของตัวเอง พระพุทธเจ้าเวลาเรามาเดินมรรคท่านถึงได้บัญญัติพระสูตรหนึ่งที่มอบอกว่าให้พยายามพูดความไม่ดีของตัวเองแล้วก็พูดความดีของคนอื่นเยอะๆ แต่เพราะมานะตัวตนมันจะไม่เป็นแบบนั้นเวลามีอะไรมันจะเพ่งโทษคนอื่นก่อนตัดสินคนอื่นก่อนตัวเองถูกที่สุดก่อน เวลามันมาฝืนกิเลสพระศาสดาเลยให้เราพยายามพูดความชั่วตัวเองให้มากๆแม่อาร์ตเดินมรรคแบบนี้ยังไปเคยพูดความชั่วให้พระอาจารย์ฟังท่านหัวเราะแม่อาร์ตด้วยว่าอ๋อนี่เรียกชั่วแล้วเหรอซึ่งพอแม่อาร์ตเดินมรรคละเอียดมันก็คือชั่วสำหรับแม่อาร์ตอ่ะ